สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้ค่ะชีจะพาทุกคนนะคะมาชมบ้านทาวน์โฮมนะคะ ที่มีความคุ้มค่าเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งเลยนะคะ และราคาของเขานะคะมาในราคาที่เริ่มต้นเพียง สองล้านกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ แถมทำเลของเขานะคะ เป็นทำเลศักยภาพเลยนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ เพียงประมาณ สามถึงสี่ โลเท่านั้นเองค่ะ และโครงการที่ว่านะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ B-Home ม.พายัพนั่นเองค่ะ ตัวโครงการนะคะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ มหาวิทยาลัยพายัพเนาะอย่างที่เราบอกไปนะคะ แล้วก็จะมี Big C Extra นะคะ มี Central Festival นะคะ แล้วก็ถ้าจะไปโรงพยาบาลก็ใกล้ๆจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ และก็ถ้าไปสนามบินนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ วิ่งถนนวงแหวนรอบสองนะคะ เส้นถนนมหิดล ขับรถประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรก็ถึงสนามบินแล้วค่ะ และก็โครงการนี้นะคะ เขาจะอยู่ใกล้กับถนนวงแหวนรอบสองเลยนะคะ เรียกว่าเป็นทำเลที่เข้าเมืองนะคะ หรือว่าเดินทางเนี่ยก็สะดวกเลยค่ะ โอเค คุณผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้ชีจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮมหลังนี้กัน ตามชีเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดสำหรับบ้านหลังนี้กัน และถ้าหากว่าใครที่ติดตามเรามาก่อนนะคะ อาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ยชีเคยพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมที่โครงการนี้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนั้นนะคะจะเป็นบ้านแบบสามห้องนอนค่ะ แต่วันนี้นะคะบ้านหลังนี้พิเศษขึ้นมานะคะ จะเป็นบ้านสี่ห้องนอนนะคะ ส่วนตัวหน้าบ้านนะคะ ได้กว้างๆแบบนี้เลยกว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ จอดรถได้สองคันค่ะ สำหรับที่ดินเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองสาม ตารางวาค่ะ และก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และก็ สอง ที่จอดนะคะ ราคาขายนะคะ เริ่มต้นแค่เพียง สองล้านหกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ และช่วงนี้ค่ะก็จะมีโปรโมชั่นค่ะ เขาจะแถมในส่วนต่อเติมของครัวหลังบ้านนะคะ มูลค่ามากเกือบ หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวก็ทำมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องมาต่อเติมอะไรให้เสียเงินเยอะขึ้นไปอีกนะคะ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนแรกกันก่อน บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโซนโรงจอดรถของตัวบ้านเนาะอย่างที่เราบอกนะคะก็คือหน้ากว้างเนี่ย ห้าจุดเจ็ด เมตรเลยนะคะ เทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวได้เลยนะ บางคนอาจจะกำลังกังวลนะคะว่าเอ๊ะอยู่ทาวน์โฮมจะจอดรถได้สองคันหรออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะเขาจัดให้ค่ะ ก็คือจอดรถได้มากถึงสองคันเลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่นะคะ หรือว่ามี plan ว่าจะซื้อรถไฟฟ้าในเร็วๆนี้นะคะ นี่เลยเขาก็ เดินสายแล้วก็เปลี่ยนหม้อแปลงให้รองรับกับตัว อี วี Charger ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราจะต้องมาเปลี่ยนหม้อแปลงอะไรอีกนะคะ ตรงนี้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และทางเข้าหน้าบ้านนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ digital door lock เขาก็จะแถมให้นะคะ ทุกหลังเลย และสำหรับบ้าน type นี้นะคะ ชื่อ type ว่า Hero นะคะเขาก็จะมีการนำเอาพวกกรอบประตูกรอบหน้าต่างอลูมิเนียมต่างๆนะคะ เขาเลือกเป็นวัสดุแบบอย่างดีมาใช้เลยนะคะ ถ้าลองมาสัมผัสดูนะคะ คุณผู้ชมก็จะรู้เลยนะว่าเนี่ยค่ะเขาใช้แบบของมีคุณภาพจริงๆป่ะตามชี้เข้ามาดูข้างในบ้านกันเลยดีกว่าว่าแบบข้างในเนี่ยจะหลังใหญ่ขนาดไหนตามมาเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ จะสัมผัสได้เลยว่าบ้านหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ก็เทียบเท่ากับบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งเลยนะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนโถงห้องรับแขกค่ะ ได้กว้างๆแบบนี้เลยนะ นี่ลืมไปเลยว่าเราอยู่ในทาวน์โฮมนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการโชว์พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีการจัดวางโซฟาโต๊ะหน้าทีวีอะไรต่างๆนะคะ ระยะนี่คือกว้างมากๆเลยนะ เข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีโซนรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้เขาใส่โต๊ะมาแบบขนาดใหญ่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร และในส่วนของขวามือของชีตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ หลังนี้เนี่ยมีสี่ห้องนอนนะคะ โดยที่ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีหนึ่งห้องนอนค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเขาก็จะตกแต่งโชว์นะคะ มาเป็นห้องทำงานนั่นเอง แต่จริงๆเราก็สามารถวางเตียงสามฟุตครึ่งนะคะได้เลย ใครที่มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะที่ต้องการจะมาอยู่อาศัยกับเรานะคะ ชั้นล่างเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ ทาวน์โฮมที่มีสี่ห้องนอนเนี่ยก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าเนี่ยจะมีห้องนอนชั้นล่างค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่คิดว่าเฮ้ยจะซื้อไว้ลงทุนนะคะ ตรงนี้มันอยู่ใกล้มอพายัพใช่ไหมคะ แล้วก็แถมยังเดินทางไป Central Festival นะคะ หรือว่าไปสถานที่สำคัญสำคัญอะไรต่างๆ อย่างที่ชี้บอกมานะคะ มันก็ใกล้ๆเนาะ ถือว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะปล่อยเช่านะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนมือนะคะ คิดว่าไม่น่าจะยากเลยนะคะ โอเค ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนห้องครัวที่ต่อเติมแล้วนะคะ เข้าไปดูกันเลย สำหรับโซนครัวหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ประทับใจมากๆเลย เพราะว่าได้ครัวมาแบบกว้างๆเลยนะคะ โซนนี้ค่ะก็ช่วงนี้อย่างที่บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นนะคะ เขาจะแถมให้นะคะ ส่วนต่อเติมอะไรต่างๆ ได้แบบนี้ไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานหลังคาหรือว่าด้านนี้นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์รูปตัว L อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็คือจะได้แบบนี้ไปหมดเลย มูลค่าเกือบแสนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มันดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแล้วก็เขาแถมตรงนี้มาให้แล้วอะค่ะ และราคาอย่างที่เราแจ้งไปตอนแรกเนาะมันสองล้านกว่านะคะ อืมชิวมองว่ามันคุ้มมากเลย โอเค ในส่วนของข้างบ้านตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยซื้อแปลงมุมค่ะคุณผู้ชม คุณก็จะได้พื้นที่ข้างบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่วางพวกแท้งน้ำปั๊มน้ำอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็สวนข้างบ้านนะคะ ด้านนี้ค่ะ นี่เลย ป่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในตัวบ้านแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมโซนอื่นๆของชั้นล่างนี้กันต่อค่ะ และในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมถามว่าเอ๊ะเอาไว้ตรงไหนนะคะ ห้องน้ำเขาจะซ่อนไว้ตรงนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ พื้นที่บ้านของเขาเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่อึดอัดเลยนะ และห้องน้ำชั้นล่างก็แบบไม่ได้เล็กๆนะคะ ขนาดกำลังดีเลย เข้ามาดูกันนิดนึงค่ะสำหรับห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ทุกหลังนะคะจะได้แบบนี้ไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้แขวนนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะ และกระจกที่ซ่อนไฟไว้ข้างหลังแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ กระจก tempered glass แบบนี้นะคะ ติดตั้งมาให้สวยๆเลยนะคะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะ และที่สำคัญนะคะก็จะมี rain shower นะคะ และก็เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยจะให้ทุกห้องเลยค่ะแปลว่ามีห้องน้ำสามห้องก็จะให้เครื่องทำน้ำอุ่นมากถึงสามห้องเลยนะคะ และสำหรับห้องเก็บของนะคะ นี่ค่ะเขาจะเอาไว้ใต้บันไดตรงนี้นะคะ มีอีกหนึ่งห้องค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมชั้นบนกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างบนนะคะ เขาจะจัดสรร layout ห้องเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ ห้องนอนชั้นบนนะคะ ก็จะมีอยู่สามห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องนอนแรกกันก่อนค่ะ อยู่ด้านนี้เลยสำหรับห้องนี้นะคะ ก็ตกแต่งมาให้ดูค่ะ คุณผู้ชมคะว่าเป็นห้องนอนของลูกๆนะคะ ก็จะใส่เตียงนะคะ เป็นเตียง built-in ค่ะ สามจุดห้า ฟุตนะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะทำงานนะคะ มี space สำหรับวางพวกตู้เสื้อผ้าและก็ชั้นวางอะไรต่างๆอีกด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราสามารถวางเตียงห้าฟุตไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็โซนที่เราวางตู้เสื้อผ้าก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ และห้องน้ำนะคะจะอยู่ทางด้านนี้เลย ห้องน้ำนะคะทำไว้สวยจริงๆค่ะชีชอบสี mood and tone นี้มากๆเลยนะคะ มันดูสะอาดนะคะ แล้วก็เหมือนกันเลยนะคะ ได้ทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็จะแถมให้ค่ะ และในส่วนของพื้นชั้นสองค่ะคุณผู้ชมคะ ตรงนี้เขาก็ใส่มาเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี นะคะ ตรงนี้ก็จะทนปลวกแล้วก็กันน้ำด้วยไม่บวมนะคะ เวลาทำน้ำหกน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเช็ดออกได้ง่ายด้วย และห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ คือแบบกว้างมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะวางเตียง หก ฟุตไว้นะคะ แถมยังมี space นะคะ พื้นที่ตรงนี้แบบกว้างๆเลย อันนี้เขาวางมาเป็นคล้ายๆกับโต๊ะเครื่องแป้งเลยนะคะ แบบใหญ่มาก คือสามารถทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะนั่งแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน และก็ มาดูตรงนี้กันก่อน ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็คือเหมือนกันเลยนะคะ และทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาทำ partition กั้นเนาะจริงๆ ห้องเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะมีโซน walk-in closet นะคะ จัดวางไว้มาเป็นโซนนี้นั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านที่สเปคที่ขายจริงนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถใส่เฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนของเขานะคะ เขาทำเพดานไว้สูงมากนะคะทำให้บ้านเนี่ยมันรู้สึกโปร่งแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะคะ และรูปแบบของการก่อสร้างของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Cast in Place นะคะ จะเป็นการก่อสร้างที่มันหล่อหน้างานเลย ซึ่งสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับตัวบ้านนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ตัวบ้านนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เขาจะไม่มีเสาให้เราเห็นเลยนะคะ เวลาเราวางพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าจัดวางตกแต่งบ้านอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเข้ามุมเข้ากันพอดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการก่อสร้างแบบ Cast in Place ค่ะ และก็ทางด้านนี้ค่ะ ในส่วนของ Townhome Type Harrow ทุกหลังนะคะ เขาก็จะทำระเบียงไว้ให้คุณผู้ชมด้วยนะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถออกมารับลมได้นะคะ ตรงระเบียงตรงนี้นะคะ เขาก็ กั้นด้วยกระจก Temper Glass นะคะ ตรงนี้ก็มีความปลอดภัยแข็งแรงค่ะ แถมยังทำให้บ้านดูสวยงามอีกด้วยค่ะ และในส่วนของห้องนอนนะคะ ถ้าสังเกตเห็นดีๆนะคะ ตรงนั้นนะคะเขาจะมีคล้ายๆกับระแนงไม้นะคะ อันนั้นจะเรียกว่า ดับเบิลยู พี ซี ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถบังแสงได้นะคะ พรางสายตาผู้คนนะคะที่อยู่ด้านนอกที่จะมองเข้ามาในห้องเราได้ด้วย ที่สำคัญนะคะทำให้บ้านดูสวยงามโมเดิร์นคลาสสิกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะในโครงการค่ะ เขาจะยังมีพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะคะ พื้นที่ส่วนกลางตรงนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งสวนสาธารณะนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะสามารถไปจ็อกกิ้งตอนเย็นก็ได้ ถ้าใครนะคะพาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ อยากจะเดินเล่นภายในโครงการ โครงการนี้ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เขาจะมีรปภนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีกล้อง ซี ซี ที วี รอบโครงการอีกด้วยค่ะ การเข้าออกโครงการนะคะ ก็จะใช้ระบบคีย์การ์ดด้วยนะคะ มีไม้กระดกกั้นค่ะ แปลว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกบ้านนะคะ ก็ไม่สามารถเข้าได้ค่ะ เรียกว่ามีความปลอดภัยมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีตึกคลับเฮาส์ด้วยนะคะ โอ้โห นี่เราซื้อบ้าน สองล้านกว่าบาทนะคะ มีมากถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ ในตึกคลับเฮาส์ของเขานะคะ ก็จะมีห้องฟิตเนสนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ เลิกงานมาอยากจะเข้าฟิตเนส ก็สามารถแวะเข้าไปได้เลยนะ และก็ชั้นล่างของตึกนะคะ ก็จะมีห้อง co-working space อีกด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่นัดเพื่อนหรือว่านัดคนมาคุยกันเซ็นสัญญาอะไรกัน แล้วไม่อยากพามาที่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้บริการที่ห้อง co-working space ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ด้านล่างของตัวบ้านกันเลยค่ะ และสำหรับค่าส่วนกลางนะคะ จะอยู่ที่ตารางวาละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ และใครนะคะที่อยากจะแวะเข้ามาชมโครงการนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เซลล์ฝ่ายขายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและโปรโมชั่นนะคะ ได้ที่ contact ตรงนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูบ้านแบบ สาม ห้องนอนแล้วอยากจะดูนะคะ เป็นทาวน์โฮม สาม ห้องนอนนะคะ ก็สามารถดูที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูในอัลบั้ม B-Home นะคะ ชี้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดู location ต่างๆของเขาได้เลยนะคะ และสำหรับหลังนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ